ดี๋ยวแล้ว
เอ้ยหนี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 
ไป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 
ไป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 ทางนี้ขวาขวา แบ็คเก็ต
โอ้โห
ไป
จะตันไหม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันจะไม่ผุนมันจะไม่ไขลานไปเร็วไปเร็วสี่สิบวิ
ไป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 
เชีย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 ทางนี้นี่
เจอตัวอะไรวะเนี่ย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้โห
ไปเร็ว
โอ
ที่มาแล้ว
ไปเร็ว้
ยเยอะเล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 ย
นี่นี่นี่ทางนี้มาของ
ไป
ทางนี้ครับนี่วะนี่วะ
ไป
นี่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  เออซ้ายซ้ายซ้ายนี้
ซ้ายนี้ซ้ายนี้ซ้ายนี้
เร็วเร็วเร็ว
เอานี่นี่นี่
นี่นี่นี่ คนนึง
โอ้
โอเคโอเค
<laughs> กลับก่อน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 กลับกลับบ้านก่อน
โอ้ โอ้ย โอ้ยกลับกลับกลับ
หัวใจจะวายมันเดินตามไปนะ
มันมันรู้จุดเราหมดเลยครับไอ้ตัวนี้
เออมันเดินตามแบบ ระวังหมาด้วยไททันด้วย
ได้
ลงแบบ
ประเด็นคือ มึงยืนจ้องแบบเป็นเพื่อนเลย
เออมันเดินเป็นเพื่อนเลย ประตูอยู่ข้างหน้า เฮ้ยรวยอยู่นะ เดี๋ยวผมอยู่ยานให้ก็ได้ถ้าจะไปหาต่อกี่โมงแล้ว
อีกแบบ
หมา
เข้ามาดู
ไปแล้ว เย
โอ้
้ ทางหนีไฟ เสียงอะไรวะ เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันสุ่มฉากใหม่มั้งครับน่าจะนะ
เป็นโรงมันเป็นโรงงานมันไม่เป็นแมนชั่นวะ
อืม โอ้ของ
ทางนี้ไปได้
อะไร ไปดูข้างบนคนนึงนะเป็นตรงตรงตรงนี้ต้องครับตรงนี้ต้องครับ ข้างบนเป็นไงบ้าง
ทางตันทางตัน
โอเคโอเคนะครับ
แป๊บนึง อุ้ยผีเด็ก กูโดนแล้ว
ตัวอะไรครับ
กูโดนแล้ว
พี่ผู้หญิงเหรอ
กูโดนแล้ว
ตัวอะไรครับตัวอะไรตัวอะไร
ผีเด็กสีแดงมันกำลังจะแดกผมละ
โอ้ อ่าอ่าพี่
ออกออก ออกเลยปะ
พี่พี่พี่ไปข้างนอกก่อนเลยครับไปข้างนอกก่อนเลยไปข้างนอกก่อนเลยไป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 ครับเข้าเข้าอย่างก่อนเลยไปไปจุ๊กที่ยางก่อนเลยครับ
ผมเข้ายานก่อนนะเอา
ตันตันตัน
โอ้มึงมาอีกแล้วไอ้ผีเด็กมึงเอากูอีกแล้ว ออกทางไหนวะเนี่ย
ทางนี้ทางนี้
เรากระโดดข้ามใช่ปะมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
ต้องโดดข้ามไปอ่ะ โชคดีครับ
นี่ปะ
ใช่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 
ใช่ครับ
รุดรีบหาของรีบไป ดูหน้าดิ
เจอเป็ด ทางไหนอะ
ผมก็หลงเหมือนกัน
โอ้ my god เช็ด คุณนำผมหน่อยดิ <laughs> ทางออกอยู่แล้ว มันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
นี่เออผมเช็คก่อน
อุ้ยเชี่ยไปแล้ว
อยู่ไหนวะผมหาไม่เจอผมหาทางออกไม่เจอ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้อยู่ไหนวะ ทางตันไม่ใช่ทางนี้ครับ ต้องเล่นจุกกับมันแล้วแบบนี้
โอเคไม่เป็นไรผมผมจุกมันได้อยู่ไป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  อุ้ยเชี่ยม
ผมพยายามหาทาง
อีเวนมึงอยู่ใกล้กูมากนะ มึงย้ายมึง
ไม่ใช่
มึงอย่านะอีเด็กเปรต มึงอย่านะ
โอ้เจสเตอร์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 
อุ้ยเชี่ย หายไปละ เจสเตอร์อยู่ไหน
เจสเตอร์ ทางผมทางผม
อยู่นี่ตามมาตามมา
<laughs> นี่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 
เสียงมาเอาอยู่นี่
Holy shit
ทางไหนก็ไม่
Holy shit
ประตูล็อกประตูล็อก
ออกเลยออกเลยคนหนึ่งกลับยานคนหนึ่งกลับยานไม่ไหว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 
กลับกันกลับกันไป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 
ตัวอยู่นี่เอาอยู่นี่เอาอยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
ไอ้รุดอยู่ไหนไอ้รุด
อีเด็กผีอีเด็กผีอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่เราตามมาตามมา
Holy shit มึงอย่ามึงหัวร้อนนะ
ใช่
ทางไหนปะเพื่อน
ทางนี้ครับทางนี้ นี่ครับนี่ครับอยู่นี่ในข้างล่างข้างล่างเลย
โอเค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 
โหลเนาะ
มึงเข้ายานได้กูจำได้ว่ามึงเข้ายานได้ เด็กผีโอ๊ยเจ็บ What the fuck อ้า มึงอย่า <laughs> มึงอย่า Oh my god มันอยู่นี่ มึงจะปิดประตูไม่เป็นไร
เอาเลยไหมเนี่ย
เพื่อนหมดเพื่อนไปเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วกลับไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ฟ้ารีบประกัน ไปเลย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  โอ้โอ้โอ้ คือมันมันเข้ามาในยานเว้ยแล้วมันก็โอ้โห โอเคไป
ห้องเก็บพลังงานอยู่ทางขวานะทางนู้น
ตอนนี้ลงได้
ข้างล่างข้างข้างล่างไปทางไหนต่อเช็คข้างล่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเช็คบนให้แป๊บ โอเค ทางนั้นตัน
ตันตันตัน
ตันโอเค
โอเคมีบันไดนะ
โอเคครับ
ทางตันทางตัน แมงมุม แมงมุมแมงมุม
แมงมุมมีพวกปะ
เรามาเรามาเรามา
เดี๋ยวหาหาที่ยิงอะหาพวกมุมยิงหามุมยิงมามุมยืน
เราเราไม่พวก เรา
เรามาเรามาจากการฮะ
เฮ้ยรู้ว่าทางนี้
ได้ปะ
นั่นแหละ
วาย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 
เรียบเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าสวยสวยสวย
ทางตันทางตัน
มีอีกตัวปะ
น่ามีนะ เฮ้ยอันนี้มีของ
มาส่งให้ผมก็ได้ผมเบาๆ
โอเคครับผมจะ อ้าวรถไปไหนละ
อยู่นี่
ฮัลโหล
ตรงนี้ทางตันในทางตันทางตัน
อ๋อโอเคโอเค
ตันทางตัน
โอเค ทำไมมันไม่ให้มันไม่ส่ง มีตังผลิตเอาไอ้กระสุนอวกาศไม่มีตังผลิต เอ เค สักกระบอกได้ยังไงวะ
ก็ไฟสิทางออกอยู่นี่
ทางนี้ทางนี้ อ้าวเชื่อมกัน
ตรงนี้มีของมาเก็บได้
ไป exit
ข้างล่างนี่มีของอ่ะ
ข้างล่างเหรอ
รถอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใช่ข้างล่าง
โอเค
มีของหลายชิ้นเลย
มามามา
ทำไมอะ
โอ้ของนี่แพง
มีชิ้นหนึ่งตรงนี้มีชิ้นหนึ่ง
ไปหลังจากไปผมบังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวคนแรก
โอ้นี่อีกสามชิ้นตรงนี้
ออกจากการนี้ โอ้ชิ้นใหญ่ทั้งนั้นเลย
อืมชิ้นนี้นี่ชิ้น
อันไหนแพงสุด
ต้องออก
เอาอีฟันออกไปจากบ้านเอาใจนี่กัน ปะปะออกก่อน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 
อ่าเอาของเก็บก่อน
ฟันมันเล็กหมาได้
เจสเตอร์ไม่อยู่เราพวกเราก็ชิว
ชิวชิวอันนี้ร้อนนี้ชิว ผมว่าของไว้กองเก็บก่อนแล้วกันบางส่วน
ได้แบบ ต้องขอขนของก่อนนะ
อะไร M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  หกอ่ะ เจออะไรปะ
หนีได้มา อ่ะ
ไม่มีของ
อันนี้ตัน กุญแจ ยายแมงมุมระวังระวังระวัง
โอ้ซ้ายมือนี่ ใครมีพวกอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไปเลย
อันนี้
มีระเบิด
อันนี้ตัน
เพื่อนนะ โอเคครบ
โอ้ของเยอะ
โอ้โห
ปะออกเลยออกเลยออกเลย
โอ้นี้
อ๋อ
ตรงนี้มีอันหนึ่ง
ใหญ่ปะใหญ่ใหญ่เล็ก
เล็กๆอ่ะ
มามามา
ต้องออกออกก่อนทีหนึ่งอ่ะ
ออกเลยออกเลยออกเลย
ออกก่อนระวัง
เข้าอยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละประเด็น
ตรงนี้สองอย่าง
อยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน
ตรงนี้ทางตัน
ไม่ใช่ทางนี้ต้องกลับไปทางที่มันมีนะครับมีไอ้ใหญ่แมงมุมปะ
น่าใช่นะ
ใช่ใช่ใช่
ของ
ไอ้สันสันทิ้งไปก็ได้ไอ้ฟันอะ
coil head coil head coil head อย่ามองหน้ากูอย่างนั้นไอ้กลัว ฝากจ้องมาแป๊บนึงนะ
ได้ได้จ้องให้อยู่
เอาละผมว่าเราต้องหันหลังแป๊บนึงให้ให้ให้มันนี่แป๊บนะหนึ่งสองสาม โอเค
คุณไปเลยคุณไปเลยคุณไปก่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยว teleport หาเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน ฮัลโหล
เนี่ยเพื่อนตายไปแล้วเนี่ย
รู้แล้วแต่นายอยู่ไหน
อ๋อเนี่ยอยู่นี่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 
โอเค โอเค เดี๋ยวนะ หาทางออกก่อน คุณคุณผมจ้องให้คุณคุณหาทางออก
ไอคนจำทางเก่งนั่นดัน
จังยาแมงมุมอ่ะ
ผมว่าน่าแถวนั้นผมขอเช็คก่อนแป๊บนะแป๊บนะ
ขวาหรือซ้ายบอกด้วยนะ
ได้ครับผมเดี๋ยวแป๊บนะผมขอขอดู
Holy shit
แป๊บนึงนะ
โอเค ไม่รีบ
นี่ครับนี่นี่ค่อยค่อยค่อยมาค่อยมาค่อยถอยหลังมาซ้ายครับนี่นี่ผมยิงแล้วก็นี่ครับตรงทางทางผมนะผมถอยหลังยาวเลยตรงตรงมาเรื่อยๆครับตรงมาเรื่อยๆเลยผมผมจ้อง coil head ไว้ให้อยู่เดี๋ยวตรงมาเรื่อยๆเดี๋ยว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 น่าเจอไอ้แยงมุมนะครับ
เจอเจอเจอ ต้องก้มก้มสะก้มนะ ก้ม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  อ่ะ ผมจ้องให้อยู่
ผมผมถอยหลังนะผมถอยหลังนะ
เอา ถอยหลังถอยหลังขวา ถอยหลังขวา ถอยหลังขวา โอเค มัน อุ้ย
โอ้ยไฮสปีด
คุณนำเลยคุณนำเลย คุณนำเลยคุณนำเลย
ได้ได้ผมเช็คก่อน
ฮัลโหล
แป๊บนะผมเช็คอยู่ฮัลโหลครับแป๊บนะเจอแล้วเจอแล้วแต่ว่าผมหลงทาง
โอเค ได้ยินอยู่ ได้ยิน
ถอยถอยหลังมาเรื่อยครับถอยหลังมาเรื่อยถอยหลังมาเรื่อยถอยหลังมาเรื่อยถอยหลังยาวถอยหลังยาวค่อยถอยโอเคไปทางขวาครับไปขวาเลยไปขวาเลยผมผมผมจำไว้ไปขวาเลยแล้วก็ตามทางไปเรื่อยไปกลัวมันจริงก็ตามมาดิ
สองตัวสอง อ่ะแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ผมจ้องอยู่ แล้วไงต่อเพื่อน
อ๋อผมรู้รู้เปิดเดินเดินมาทางขวาครับผมเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอทางออกแล้วผมจำให้อยู่ไปก่อนเลยนะฮะไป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 เลย
ขวาเนี่ยเหรอ ขึ้นบันไดนี้ฮะ
ใช่ครับใช่ใช่อันแน่งานไวนะไอ้หนุ่ม
ผมจ้อง ผมผมจ้องให้อยู่
ได้ได้ได้
เอ่อ ซ้ายหน่อย
เดี๋ยว
โอเค
อ่าพี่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 ไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมจะการตรงนี้พี่ไปก่อนพี่
<laughs> โอ้ไม่ โอ้ไม่ สปริงคู่เลย <laughs> เป็นสปริงคู่เลย <laughs> เพิ่งรู้ว่าเวลาตายเป็นสปริงอย่างนี้อยู่เนี่ยหัวเป็นสปริงเลย มันดีดหัวเป็นสปริงอย่างนี้
ได้ยินเสียงร้องอ้าแล้วมันหายไปเลยอะ
ไม่ตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยมันมานานจังวะผมก็เลยกลับยานดีกว่า
ผมพยายามหาเหลี่ยมให้มันไอผมผมพยายามหาเหลี่ยมให้มันไอ้นี่ได้
เลี้ยวเลี้ยวได้ฮะเลี้ยวมองประตู
หา ใช่ใช่ใช่ คือมันทำได้แล้วแต่พอกำลังจะกดออกปุ๊บตัวที่สามลุกขึ้นมาจากไหน
เออ Let's go
อ่าอ่าแบบโอ้โห ข้างล่างตันข้างล่างตัน เดี๋ยวก็ตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคนมันมาล่อหัว
อะไรอะ
อุ้ยอุ้ยภาพภาพ
อุ้ยอุ้ย
ไปไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน
หน้าประตูหน้าประตู
ได้ได้ได้
เฮ้ย โอ้สลาม
มืดว่ะ
อย่างเงี้ยมืดมาก ใครก็ดูดาวไททันกันที่ทั้งทั้งตัวว่างเปล่าทุกคนมาเนี่ย
<laughs> ปกติ
ผมจะจะกลัว coil head แล้วเนี่ยทางนี้ตันแล้ว
ไม่รู้งี้เราหยิบไปเนี่ยมาดีกว่าไอ้โคมไฟอ่ะ
สลามสลามมาสลามระวังนะระวังนะ
เอาคุณไปก่อนเลย
รถยังอยู่ป่ะเพื่อน
อยู่อยู่อยู่ โยนทวี
โอ้ Jester Jester
ไปหนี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 ไประวังระวังระวัง
Jester Jester ไปทางไปทางหลังเลยไปทางหลังเถอะ
ไปทางหลังดีกว่า มึงอะไรของมึงฮะ อะไร เดี๋ยวไปเก็บของให้ก่อนนะ
อ่า
อีกแล้วเจ็บอีกแล้วเจ็บอีกแล้วหรือไปมันเจ็บ ทำไมวิ่งอย่างนั้นนะ วิ่งหาอะไรอ่ะ อ่า เจ็ดเจ็ดร้อยยัง
เอาละฮะ ผมว่าน่าจะยังนะ
สี่ร้อยเดี๋ยวผมดูให้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยว teleport ถ้าฉุกเฉิน
วันนั้นว่าคิดท็อกกี้ก่อนให้
มีอันเดียวปะ
มีอันเดียวโอ้โหแบ่งคนละครึ่งได้ไหม แต่ถ้าถ้าฉุกเฉินก็ไปลดเสียงกัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมดูให้ผมดูให้ผมดูให้ถ้าเจอ
เดี๋ยวผมรับบทผมรับบทได้ได้ได้ผมผมก็รับบทฝันดี
ได้ได้
เข้าหน้าเข้าหลังอะ
โอ้ชิบหายพอกันหลังไหม
ได้ได้
ข้างหลังมันพอมีของหลังวะ
มันไม่เห็นเจสเตอร์เลยนะประเด็นนะ โอ้ข้างหน้ามีของ ยังไงวะเนี่ย เอ้ยมีตัวใหญ่ ฉุกเฉินปะสลาม ครบยัง ต้องไปหาอีกเจ็ดร้อย โอ้มันสามตัวแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
ยังไงก็แตกอ่ะเนี่ยโอ้โห จะฆ่าให้ได้เลยเนี่ย
โบนัสก็ไม่ให้โอ้โหใจร้ายจัง
ไม่ให้โบนัสเหรอ
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
โอ้โห จีจี
นะ
Welcome to our
<laughs> bye
ครับ
disciplinary process.
bye เกาะเพื่อนด้วยอ้า
<laughs>
<laughs>